หายนะมวลแมลง ลบล้าง คุณรอ อยู่ที่เดิม ไม่เพียงง่วงงุนอย่างหนัก ทั้งยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตื่นได้แล้ว โรดเหมยพูดสั้นๆได้ใจความ เธอส่งสัญญาณบอกเฮอร์ต้าว่า ควรให้คุณตื่นได้แล้ว ฉันเผลอแป๊บเดียว คลื่นสมองของนายก็แสดงว่า ซะแล้วอะ เฮอร์ต้าเชื่อมต่อตัวเองเข้ามาอย่างเหลืออด Simulate Universe น่าเบื่อขนาดนั้นเชียว ก็น่าเบื่อจริงๆแหละ แต่ยินดีด้วยนะ เป็นเพราะนายขี้เกียจมาก เลยก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดใน path ลบล้าง นายก็รอเขาอยู่ที่นี่แหละ แต่ระวังด้วยนะ ถ้าเขาเกิดกลืนกินปุ่มของระบบเข้าไป นายก็จะเล่นต่อไม่ได้แล้ว หากคุณเลือก Simulate Universe น่าเบื่อมากจริงๆ เฮอร์ต้าจะตอบว่า นายมาทำเองก็ได้ ไว้นายเข้าร่วมสมาคมอัจฉริยะเมื่อไหร่ ฉันค่อยเตะสตีเฟนออกแล้วกัน เฮอร์ต้าผายมือยักไหล่ หากคุณเลือก อยากนอนต่ออีกหน่อย คุณจะรับรู้ได้ว่า รวนเหมยกำลังจ้องมองคุณอยู่ แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ความง่วงงุนอันรุนแรงถาโถมใส่คุณ ความว่างเปล่านี้เหมือนกับเช้าวันแรกหลังจากที่อกหักยังไงอย่างนั้น ลบล้างเปลี่ยนเป็นหลายอย่างก่อนจะหยุดอยู่ที่ รูปร่าง นี่ควรจะเป็นเช้าแรก หรือเช้าวันที่สอง สมองของคุณค่อนข้างสับสน จนคุณแยกไม่ออกแล้วว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นเพียงจินตนาการ หรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกันแน่ ความขมขื่นที่หอมกลิ่นอัลมอนด์นั้นอบอวลไปทุกที่ แม้แต่ความสนุกของเกมก็ไม่สามารถกลบมันได้เลย จากนั้น แม้แต่นิ้วของคุณก็ ค่อยๆหนักขึ้น เวลาผ่านไปนาน ไอ เอ็กซ์ ปรากฏกายขึ้น แม้ว่าจะสัมผัสได้ถึง การปรากฏตัวของเขา คุณก็ไม่มีกำลังที่จะ เกิดอะไรขึ้น เฮอร์ต้าเอ่ยถาม ทำไมนายเหมือนหลับไปเลยล่ะ อ๋อ หรือว่า ไอ เอ็กซ์ มาอีกแล้ว รีบอยู่ให้ห่างๆไว้เลยนะ คุณยังไม่ทันได้ตอบสนองอะไร เสียงของเฮอร์ต้าก็เริ่มบิดเบี้ยวทีละนิด ฉันกล้าฟันธงเลยว่าเจ้านี่อยู่นอกวงการโดยสิ้นเชิง ไอ เอ็กซ์ จะมีเหตุผลอะไรให้มาสนใจเทไซรอนกันล่ะ เฮอร์ต้าพูดขึ้น แต่ว่านายต้องรีบออกมาได้แล้ว นายคิดว่าการแอบอู้ใน Simulated Universe จะไม่ต้องเสียอะไรเลยหรือไง เขาเพิ่งจะปรากฏตัว แล้วทำให้เส้นประสาทบางส่วนของนายสูญเสียการรับรู้ไปแน่ๆ อย่าปล่อยให้ตัวเองถูก ไอ เอ็กซ์ กลืนกินซะล่ะ